ท่านประธานที่เคารพกระผมนายพิสิทธ,ธิ์เวชาชิวะนายกรัฐมนตรีขออนุญาตที่จะชี้แจงในบางประเด็นเท่านั้นนะครับเพราะว่าอย่างที่กราบเรียนว่าในภาพรวมของเหตุการณ์ทั้งหมดคงจะต้องรอให้เพื่อนสมาชิกอีกหลายท่านได้อภิปรายแต่ว่าผมและท่านรองนายกสุเทพก็คงจะได้ชี้แจงในบางประเด็นเพื่อให้ให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันนะครับ ผมยังไม่ขอลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการการแก้ปัญหาทางการเมืองซึ่งท่านสอสอวิชาญนะครับขอประทานโทษเอ,อ่ยนามท่านได้ได้พูดถึงตั้งแต่ช่วงตั้งแต่ความจริงปลายมีนาคมช่วงกลางเดือนเมษายนไปจนถึงช่วงท้ายๆของเหตุการณ์เพียงแต่ว่าผมได้เคยชีย้แจงเรื่องนี้ไปแล้วในช่วงที่มีการอภิปรายในเรื่องของงบประมาณและก็ขอยืนยันว่าเราได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ ในการหาทางออกทางการเมืองก่อนหน้านั้นแต่เป็นฝ่ายถูกปฏิเสธมาโดยตลอดมันมีเรื่องซึ่งเมื่อสักครู่มีการพูดสองสามประเด็นนะครับที่ผมอยากจะให้เกิดความชัดเจนประเด็นที่หนึ่งกรณีที่เกี่ยวข้องกับพระสงฆ์นะครับขอย้ำครับว่าเมื่อปลายเดือนเมษายนเนี่ยทางเลขาธิการของมหาเถระสมาคมก็ได้ออกสัมภาษณ์หรือให้ ถ้อยถแถลงที่ชัดเจนถึงแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับการจับกลุมโดยได้กล่าวชัดเจนนะครับว่าในส่วนของการพิจารณานั้นเห็นว่าการจับกลุมในกรณีที่เป็นความผิดซึ่งหน้าคือการชุมนุมนั้นเนี่ยสามารถดําเนินการได้แล้วก็ไปดําเนินการในเรื่องของกระบวนการในเรื่องของการสืบนั้นทีหลังนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวทางที่ได้มีการปฏิบัติดังที่ท่านรองนายกสุเทพได้ชี้แจงไปแล้วนะครับ ประเด็นที่สองครับเรื่องของช่วงระยะเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือหลังจากช่วงที่มีการประกาศยุติการชุมนุมบนเวทีวันที่19พฤษภาคมประเด็นตรงนี้ต้องของกราบเรียนย้ำนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของไฟไหม้ไม่ว่าจะเป็นที่เซ็นทรัลเวิลด์ไม่ว่าจะเป็นบริเวณสยามสแควร์น ปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ครับเมื่อมีการประกาศยุติการชุมนุมบนเวทีแกนนำก็เดินทางเข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติขณะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ทหารซึ่งได้มีการปฏิบัติการอยู่ในทั้งสี่ทิศเนี่ยนะครับได้มีแนวทางที่ชัดเจนครับแนวที่เข้ามาจากสารแดง ในช่วงของเช้าตรู่ก็จะหยุดอยู่ที่บริเวณแยกสารสินซึ่งเป็นบริเวณที่ยังมีปัญหาของการต่อสู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือจากตึกบางกอกเคเบิลแนวถนนเพลินจิตจะค่อยๆเข้ามาครับเพราะว่าจะต้องมีการตรวจตราพื้นที่ต่างๆว่ามีความปลอดภัยแล้วก็ไม่สามารถเข้าถึงบริเวณแยกสี่แยกราชประสงค์ได้เนี่ย จนกระทั่งในช่วงคำ่ำติดอยู่ที่บริเวณประมาณชิดลมครับแนวถนนราชปรารภไม่ได้เข้ามาแนวบริเวณจากสนามกีฬาในเบื้องต้นก็จะไม่เข้ามาเหตุผลชัดเจนครับเพราะในขณะนั้นเป็นช่วงเวลาที่เราต้องการให้ผู้ชุมนุมทั้งหลายเนี่ยสามารถที่จะเดินทางกลับบ้านได้ แล้วก็แกนนำของผู้ชุมนุมนั่นเองเป็นผู้ประกาศบนเวทีว่าขอให้เดินทางโดยใช้ถนนพระรามหนึ่งผูดง่ายๆก็คือมุ่งหน้าไปที่สนามกีฬาหากเจ้าหน้าที่ทหารเข้าไปในบริเวณซึ่งจะทำให้เข้าไปปะปนกับผู้ชุมนุมนั้นเกรงว่าจะเกิดความเข้าใจผิดหรือเกิดการประทะได้จึงไม่ได้มีการดำเนินการเข้าไปในพื้นที่ดังกลา่าว จนกระทั่งเกิดเหตุไฟไหม้ที่โรงหนังสยามและก็บริเวณในสยามสแควร์ก็จึงมีความพยายามของเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปช่วยคุ้มครองรถดับเพลิงครับซึ่งการดับเพลิงนั้นจะคล้ายๆกับหลายกรณีที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่14ถึงวันที่19กก็คือเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ดีเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยก็ดีเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปในพื้นที่ เพื่อยุติหรือระงับภัยได้เลยเนื่องจากมีผู้ที่ใช้อาวุธยิงไม่ว่าจะเป็นรถดับเพลิงไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครที่เข้าทำงานในเรื่องของการบรรเทาสาธารณภัยครั้นจะให้เจ้าหน้าที่ทหารซึ่งติดอาวุธเข้าไปคุ้มครองด้วยก็ยิ่งจะเป็นปัญหาเพราะว่าจะทำให้เกิดการต่อสู้ แล้วอาจจะทําให้เกิดการสูญเสียชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นช่วงที่มีผู้ชุมนุมนั้นกําลังเดินทางไปที่วัดปทุมบ้างไปที่โรงพยาบาลตํารวจบ้างไปที่บริเวณอามารินบ้างเกิดการประทะกันก็จะทําให้เกิดการสูญเสียชีวิตเพราะฉะนั้นการดําเนินการในเรื่องนี้จะยากลําบากมากครับและเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าบริเวณเซ็นทรัลเวิลด์ก็ดีบริเวณสยามสแควร์ก็ดีนั้น เจ้าหน้าที่นั้นไม่สามารถที่จะเข้าไปควบคุมพื้นที่ได้ในขณะนั้นครับผมกราบเรียนว่านี่เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งนำมาสู่ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะกราบเรียนในกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดปทุมซึ่งผมขอกราบเรียนครับว่าเป็นเรื่องที่ผมได้ยืนยันชัดเจนว่าเป็นกรณีที่จะต้องมีการสืบและสอบหาข้อเท็จจริงอย่างละเอียดถี่ถ้วนต่อไป ผมเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ครับเพราะมองไม่เห็นความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นเลยที่ทางเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ทหารจะไปปฏิบัติการใดๆกับพี่น้องประชาชนซึ่งเข้าไปอยู่ในบริเวณวัดปทุมมีเพียงรายงานว่าในช่วงที่เข้าไปคุ้มครองการดับเพลิงที่โรงหนังสยามมีการยิงต่อสู้กับกลุ่มที่ติดอาวุธซึ่งจะอยู่ในบริเวณ พารากอนแล้วก็มีการบันทึกเอาไว้ชัดเจนว่าการยิงต่อสู้นั้นเกิดขึ้นในบริเวณไหนอย่างไรรวมทั้งมีรอยกระสุนในบริเวณดังกล่าวซึ่งเป็นหลักฐานที่ยืนยันได้ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือคำยืนยันจากทางผู้ปฏิบัตินะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนในวัดปทุมนั้นเช่นเดียวกันครับพวกเราเองก็ได้รับทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในคืนวันที่19เอง เราก็ได้รับการประสานจากอาสาสมัครซึ่งอยู่ภายในวัดครับทราบว่ามีทั้งบุคคลซึ่งน่าจะเสียชีวิตแล้วและบุคคลซึ่งได้รับบาดเจ็บจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนในจำนวนนี้มีทั้งอาสาสมัครมีทั้งกรณีของผู้สื่อข่าวต่างประเทศ <S <S ผมแล้วก็เพื่อนรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็อยู่ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็อยู่นะครับและอีกหลายๆท่านเนี่ยพยายามในการที่จะประสานให้มีรถพยาบาลเนี่ยเข้าไปรับบุคคลดังกล่าวเนี่ยออกมาซึ่งใช้เวลาน,านานมากครับเพราะไม่สามารถที่จะให้การคุ้มครองรถพยาบาลในการที่จะเข้าไปนําบุคคลที่ได้รับบาดเจ็บออกมาได้ซึ่งเป็นการยืนยันว่าในสถานการณ์ดังกล่าวนั้นขณะนั้นค่ําต่อเนื่องจนถึงประมาณสองสามทุ่มแล้วด้วยซ้ํา การยิงหรือการต่อสู้ยังมีอยู่ครับแล้วก็ทําให้การเข้าไปถึงพื้นที่ในบริเวณวัดเนี่ยเข้าไปได้ยากมากเราได้รับทราบครับว่าในจํานวนบุคคลซึ่งถูกยิงในบริเวณวัดประทุมเนี่ยมีหลายรายนั้นถูกยิงในบริเวณเต็นท์พยาบาลซึ่งเป็นเรื่องน่าสะเทือนใจมากแล้วเราก็พยายามค้นหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้จริงอยู่ครับมีการพูดถึงว่าการยิงนั้นอาจจะมาจาก BTS บางคนพูดถึงสกายวอล์กนะครับก็ขอเรียนว่าบริเวณนั้นเนี่ยจะมีสกายวอล์กคือทางเดินต่างระดับแล้วก็จะมีรางรถไฟฟ้าเนี่ยสองชั้นบริเวณทางเดินต่างระดับในบริเวณหน้าวัดนั่นนะครับในขณะนั้นเนี่ยถ้าจะมาได้น่าจะต้องมาจากทิศทางของทางราชประสงค์ครับเพราะทิศทางที่มาจากบริเวณ สถานีสยามสแควร์ในขณะนั้นเนี่ยจะมีประตูซึ่งปิดล็อกอยู่ซึ่งเข้ามาไม่ได้ส่วนบริเวณรางรถไฟนั้นท่านรองนายกได้ชี้แจงไปแล้วนะครับว่าทางเจ้าหน้าที่อยู่ที่บริเวณไหนอย่างไรแต่ว่าสิ่งที่สําคัญ